ซื้อกองทุนต้องโดนค่าธรรมเนียมด้วยหรอ
โดน
แล้วมันคิดยังไงบ้าง
หลักๆก็มี ห้า ตัวที่ต้องรู้เนาะหนึ่งก็คือค่าธรรมเนียมซื้อ สอง คือค่าธรรมเนียมขาย สาม คือค่าธรรมเนียมสับเปลี่ยนเข้า สี่ คือค่าธรรมเนียมสับเปลี่ยนออก แล้วก็สุดท้ายคือค่าการจัดการหรือ management fee
ขอแบบเข้าใจง่ายๆหน่อย
ได้ค่าธรรมเนียมซื้ออ่ะคือเก็บตอนแรกตอนที่เราซื้อกองทุนนั้นๆเลย เช่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาก็จะถ้าเราลงทุน หนึ่งร้อย บาท เขาก็จะเก็บไปเลย หนึ่ง บาท เราก็มีเงินไปลงทุน เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเป็นค่าธรรมเนียมขายเนี่ยก็คือเขาจะเก็บตอนเราขายเนาะกองเนี้ยสมมุติลงทุนมา หนึ่งร้อย บาทเออแล้วเราจะขายเอาเงินกลับเนี่ยเราโดนค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์แปลว่าเราจะได้เงินคืนแค่ เก้าสิบเก้า บาท ในขณะที่ค่าธรรมเนียมสับเปลี่ยนเข้าอันที่สามเนี่ยเหมือนกันกับค่าธรรมเนียมซื้อเลยแค่รูปแบบคือเวลาเราย้ายกองมา ถ้าเราย้ายกองมาเป็นกองนี้เราก็จะโดนค่าธรรมเนียมสับเปลี่ยนเข้า ค่าธรรมเนียมสับเปลี่ยนออกเนี่ยก็คือเหมือนกันกับค่าธรรมเนียมสับเปลี่ยนเข้าเลยตรงกันข้ามแค่ตรงที่ว่าเวลาเราย้ายกองไปกองอื่นเราก็จะโดนค่าธรรมเนียมตัวนี้นั่นเอง
ค่าการจัดการล่ะ
ค่าการจัดการเนี่ยเป็นรายปี เช่นปีละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเวลาเขาคำนวณเนี่ยเขาจะหารเฉลี่ยเป็นรายวัน หารเฉลี่ย สามร้อยหกสิบห้า ราคาที่โชว์อยู่ก็คือหักค่าธรรมเนียมไปแล้ว
แล้วพวกนี้มันสำคัญยังไง
สำคัญมาก เพราะว่าถ้าค่าธรรมเนียมแพงมากๆเนี่ย เช่น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วถือยาว สิบ ปีอ่ะ แปลว่าเราต้องจ่ายให้กองทุนไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้ากองทุนไม่ทำผลงานที่ดีเนี่ย เหมือนเราจ่ายค่าธรรมเนียมฟรีๆเลย เพราะงั้นเวลาเราเลือกกองทุนเนี่ยก็ต้องดูดีๆ เรื่องค่าธรรมเนียม ถ้ามันสูงมากอาจจะควรจะต้องพิจารณาว่า performance หรือผลงานของเขาอ่ะมันดีเพียงพอหรือเปล่า